สวัสดีครับ พบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะมาตอบคำถามให้กับช่างหลาย ๆ ท่านที่ถามกันเข้ามานะครับ โทรมาสอบถามเรื่องโซ่สเตอร์พระอาทิตย์ คืออย่างนี้นะครับ โซ่สเตอร์พระอาทิตย์เมื่อก่อนเราจะคุ้นชินกันกับ packaging แบบนี้นะครับ ดูใกล้ ๆ ครับ แบบนี้ครับ อันนี้คือโซ่สเตอร์พระอาทิตย์ที่ใช้กันมาเมื่อก่อน ตอนนี้นะครับ ทางโรงงาน เขาเปลี่ยน มาเป็นแบบนี้แล้วครับ เปลี่ยน packaging ใหม่ ยังมีช่างหลายท่านที่ยังไม่ทราบข้อมูลนะครับ ก็สอบถามมาว่าเป็นของจริงหรือเปล่านี่ตอบได้เลยนะครับ โซ่สเตอร์พระอาทิตย์ตัวนี้คือ packaging รุ่นก่อน อันนี้รุ่นใหม่ปัจจุบันนี้นะครับ โซ่สเตอร์พระอาทิตย์นี่ก็ตอบคำถามให้กับช่างหลาย ๆ ท่าน ทำเป็นวิธีบันทึกอย่างนี้เลยนะครับเนาะทำ จะได้ตอบพร้อมกัน และอีกตัวหนึ่งนะครับ โซ่สเตอร์ อาไก ตัวนี้เป็นโซ่สเตอร์ที่มีใช้มานาน พอสมควรละ ผมเอง สัมผัสกับโซ่สเตอร์ยี่ห้ออาไกเนี่ย ประมาณ 5 ปีแล้วครับ 5 ปีมาแล้ว ก็ คุณภาพ เทียบกับของ พระอาทิตย์ ได้นะครับ ก็อยากจะฝาก ข้อมูลไว้ให้กับช่าง ในเรื่องของ โซ่สเตอร์อีกตัวหนึ่ง ที่คุณภาพ มาตรฐานเดียวใกล้เคียง มาตรฐานเดียวกันครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ